มินตรา เล่มที่หนึ่ง ปฐมปริศนา ตอน สยบจอมเทพอสูรสอง มนตรามหาอภัยธรณี มินยอประกาศ พวกศิษย์ก็ล้วนพลิ้วร่างขึ้นไปในอากาศแล้วทรุดนั่งบนดอกบัวบานขนาดใหญ่ ก่อนจะเริ่มพลิ้มตาลงท่องบทมหาธรณีอันทรงพลานุภาพ มีประกายสีทองสว่างเรืองรองออกรอบด้าน ต้านกับไอดำขุ่นข้นจากค่ายอาคมของพวกอสูรนักบวช การปะทะพลังทั้งสองทำให้เกิดพายุขนาดใหญ่หมุนคว้างออกรอบด้าน กระหน่ำสาดซัดบรรดาเศษซากจนปลิวกระจายไปทั่ว ที่บันไดหินของสำนักก่อนฟ้าที่ตั้งอยู่บนยอดเขา บัดนี้ปรากฏกลุ่มคนที่เคยเป็นคณะศิษย์ของสำนัก พากันวิ่งหนีลงมากันอย่างค่อนข้างชุลมุน ขณะที่บรรยากาศโดยรอบก็เริ่มมืดคลึ้มลงอย่างรวดเร็ว ในสำนักบัดนี้จึงเหลือเพียงสินแสจาง นั่งอยู่ด้านหน้ารูปเหมือนปรมาจารย์ของตนเพียงลำพัง เขานั่งขัดสมาธิอยู่บนอาสนะผ้าวงกลมแสงจากภายนอกค่อยมืดมิดลง มีเพียงเปลวเทียนที่จุดบูชาปรมาจารย์เท่านั้นที่ยังคงสว่างไสว เปลวเทียนหยุดนิ่งกับที่เหมือนไม่มีสายลมใดจะบังอาจสั่นไหวมันได้ สินแสจางที่น่าสงสารสุดท้ายก็เหลือเจ้าเพียงคนเดียว มีเสียงกล่าวก่อนจะปรากฏกายขึ้นเป็นอสูรในร่างนักพรต ใบหน้าเหี่ยวย่นมีเขาคล้ายมังกร มันเดินมาหยุดที่กลางประตูทางเข้าโถงปรมาจารย์ของสำนักก่อนฟ้า อาสนะของสินแสจางค่อยหมุนหันหน้ามาประจันสินแสจางค่อยลืมตาขึ้น ไอ้หยาเป็นลืออีกแล้วอาปาหาย สินแสจางเอ่ยทัก อสูรปราณสยองปาหายค่อยแย้มยิ้ม น่าดีใจจังที่ยังจำกันได้อ้วจะมาชวนรื้อไปอยู่ด้วยกัน โลกนี้ไม่เหมาะกับลื้อหรอกไปอยู่นรกกับอ้วดีกว่า ปาหายเอ่ยชวนสินแสจางลุกขึ้นยืนพร้อมโบกมือปฏิเสธ ไม่เอาอ้วอยู่ของอ้วดีแล้วขอบใจลื้อมาก นรกเหมาะกับลื้อแล้วไม่ต้องมาชวน สินแสจางเอ่ยตอบแล้วหันไปทางปรมาจารย์ ท่านปรมาจารย์วันนี้อ้วต้องขอละเมิดกฎของสำนักสักครั้ง สินแสจางกล่าวแล้วหันกลับมา เดินค่ายกลได้ สินแสจางเปรยขึ้น มีพวกศิษย์ของสำนักหลายคนปรากฏขึ้นรายล้อม ที่พื้นรอบตัวปาหายพลันปรากฏลายแสงสว่างพราวขึ้นปาหายหันมองโดยรอบ ค่ายกลยี่สิบสี่สันฐานเหรอนี่มันเป็นวิชาปราณมืด ปาหายคล้ายจะรู้จักสินแสจางเดินสายหน้าเข้ามาใกล้ จัดการกับพวกอสูรโลกมืดอย่างลือก็ต้องใช้วิชาด้านมืด สินแสจางเปรยตอบ ที่แท้พวกที่หนีลงเขาไม่ใช่ศิษย์ของสำนัก เดี๋ยวนี้ลือเจ้าเล่ห์ขึ้นเยอะเลยนะอาจารย์ปาหายเริ่มเข้าใจ ว่าจ้างพวกชาวบ้านให้ช่วยแสดงอสินแสจางสารภาพแล้วโบกมือคราหนึ่ง ลายแสงที่พื้นก็ขยายใหญ่เป็นสองชั้นเข้ามาครอบงำร่างของสินแสจางไว้ด้วย ทำให้ทั้งสองตกเข้าสู่ภายในค่ายกลเดียวกัน รอบด้านเป็นกระแสพลังที่หมุนวนถี่เร็วยากจะฝ่าออกไปได้ที่พื้นก็ปรากฏตัวอักษรโบราณขึ้นยี่สิบสี่ตัวมีสีสันแตกต่างกันไปจำแนกได้ห้าสี เป็นสีของเบญจธาตุคือดินเหลืองทองขาวน้ำดำไม้เขียวและไฟแดง ว่าไม่ชอบเอาเปรียบใครหรือมีอะไรจะแสดงก็จัดมา สินแสจางกล่าวปาหายสยะยิ้มทันที ดีนับว่าลือยังพอมีความกล้าอยู่บ้างปาหายกล่าว รอบกายเขาเริ่มปรากฏไอพลังหลักสีสันพวยพุ่งออกมา แล้วปรากฏเป็นร่างของวิญญาณร้ายที่แสนอัปลักษณ์จู่โจมเข้าใส่สินแสจางทันที หรือยังไม่รู้จักค่ายกลยี่สิบสี่สันฐานดี ในนี้มีทั้งแปดกิ่งฟ้าสิบสองก้านดินและสี่ราศีหลังฟ้า สินแสจางอธิบายเห็นเขาก้าวเท้าไปมาอย่างพิสดาร พวกไอวิญญาณที่ติดตามมาก็ล้วนถูกทำลายไปอย่างรวดเร็วจนหมดสิ้น สินแสจางค่อยเอามือไปไพล่หลังท่าทีปลอดโปร่ง รหัสทั้งแปดกิ่งฟ้าสิบสองก้านดินและสี่หลังฟ้า ก็พันสว่างพราวหมุนเวียนเปลี่ยนไปจนมาหยุดที่รหัสหนึ่งที่ปาหายยืนอยู่ มันคือรหัสคุงธาตุดินปาหายก้มลงมองทันที แล้วพลันรู้ว่าผิดท่าเมื่อเขาขยับเขยื้อนไม่ได้ วันนี้คงเป็นวันซวยของลือยืนตรงไหนไม่ยืนซวยจริงๆสินแสจางกล่าวพร้อมสายหน้าปาหายก็คล้ายกำลังดิ้นรนหนัก พวกแกรออะไรอยู่จัดการสิทธิ์ของมันเร็ว ปาหายส่งสื่อจิตไปยังลูกสมุนของตนที่ภายนอก พวกนั้นก็เริ่มลงมือจู่โจมใส่พวกศิษย์สำนักก่อนฟ้าที่คุมค่ายกล แต่ก็มีศิษย์อีกจำนวนหนึ่งออกมาตอบโต้แม้จะยังฝ่าเข้ามาไม่ได้ แต่ก็ทำให้ศิษย์บางคนเริ่มวอกแวกส่งผลให้พลังของค่ายกลเริ่มไม่เสถียร ปาหายรับทราบทันทีพอพลังรหัสคุณเริ่มอ่อนตัว มันก็ทุ่มกำลังระเบิดทะลวงค่ายกลออกมา สินแสจางเบิกตากว้างแล้วรีบบรรเจิดพลังต้าน ค่ายกลระเบิดสว่างศิษย์ทั้งสิบสองคนที่คุมอยู่ก็ปลิวกระเด็นกันไปรอบด้าน ทั้งสินแสจางและปาหายก็ลอยไปคนละฝั่งแล้วล้มลงกระแทกพื้น คล้ายได้รับบอบช้ำไม่น้อยทั้งคู่สินแสจางมีหยาดโลหิตไหลย้อยออกมาที่มุมปากซ้าย ที่รอยแยกมิติเหนือวังวนชินกรคล้ายจะต้านรับต่อไม่ได้ เขาจึงหันมาส่งสัญญาณให้โตรากับพวกถอนกำลัง โตราให้พวกเจตพูดและนิรยเวทที่เหลืออยู่ ถอยออกไปโดยด่วนแต่เขายังยืนหยัดอยู่ร่วมกับชินกร แล้วชินกรก็ต้องปลดพันธนาการแห่งเวลาออกมีแรงระเบิดเสียงดังสนั่น ที่รอยแยกนั้นถูกแหวกออกด้วยมือขนาดยักษ์ ตามมาด้วยร่างใหญ่มหึมาของจอมเทพอสูรฮอนเฮล มันมีเขาโค้งบิดหมุนสองข้างศีรษะกับอีกหนึ่งนอขนาดใหญ่ที่ตรงกลางฮอนเฮลยังออกมาได้ไม่หมดก็เริ่มรับรู้ถึงวงเวทสนามเวลาที่กำลังก่อตัวขึ้น จึงแสยะยิ้มแล้วสลายร่างพุ่งหายผ่านขึ้นไปที่วังวนด้านบนซึ่งเป็นทางออกจากโลกวิญญาณ ที่ซากเมืองนายอในอากาศว่างเริ่มปริแตก มีเสียงดังเกรียวกราวต่อเนื่องไม่ช้าก็มีดวงแสงพุ่งออกมากระแทกพื้น จนระเบิดเสียงดังสนั่นฝุ่นผงตลบฟุ้งไปทั่ว พอสงบก็ปรากฏร่างของจอมเทพอสูรขนาดใหญ่ค่อยยืนขึ้น ชินกรปรากฏตัวลอยอยู่กลางอากาศพร้อมจักรกลเวทในมือ และทรงกลมสนามเวลาขนาดใหญ่ลอยคว้างอยู่เบื้องหน้า เมื่อครู่ที่เจ้าเห็นเป็นเพียงภาพมายา นี่ต่างหากที่เป็นสนามเวทแห่งเวลาที่แท้จริงชินกรกล่าวแล้วสะบัดมือไป ทรงกลมนั้นก็ขยายขนาดใหญ่ออกจนครอบคลุมซากเมืองทั้งหมดไว้ฮอนเฮลคำรามในคออย่างดุร้ายมันฟาดมือเข้าใส่ แต่ร่างชินกรสลายถอยห่างไปฮอนเฮลก็ยังอาละวาดตามทุบทำลาย หมายจะบดขยี้ชินกรให้แหลกคามือ เจ้าอยากสนองผลอย่างไรก็ทำไปภายในสนามการอวกาศแห่งนี้ ที่นี่อยู่นอกนรกภูมิข้ามีอำนาจที่จะจำกัดขอบเขตของเจ้าชินกรกล่าวฮอนเฮลคล้ายโกรธเกรี้ยวเป็นอย่างมาก จึงลงมือทุบทำลายซากเมืองที่เหลืออย่างรุนแรง วีพาเซลจงออกมาฮอนเฮลตะโกนเสียงกึกก้องกังวาน นันสะดุ้งตื่นขึ้นเธอนอนอยู่บนเตียง รัฐถือถาดใส่อาหารเข้ามาก็ถึงกับสะดุ้งเกือบทำถาดตกนันลุกขึ้นทันที คุณพงทวีอยู่ที่ใดตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนั่นยิ่งคำถามเป็นชุด เราอยู่ในบังเกอร์ใต้ดินของตระกูลเมอร์ พี่อยู่ที่ศูนย์บัญชาการจะให้ตามเขาไหมรัฐเอ่ยตอบ นันรีบลุกจากเตียงพอดีทันเข้ามาในห้อง ทั้งสองสบตาแล้วเดินไปด้วยกัน แล้วอาหารมื้อค่ำนี้รัฐเปรยขึ้น แต่ไม่มีใครอยู่ฟังเธอจึงรีบถือถาดเดินตามออกไป นั่นกับทันมาถึงศูนย์บัญชาการ พงทวีหันมามองเห็นนันจึงยิ้มแล้วรีบเดินเข้ามาหา คุณเพลียมากต้องพักเยอะๆรีบออกมาทำไมกันพงทวีเอ่ยบอก พอดีมีแรงสั่นสะเทือนจากด้านบนนันเงยหน้าไปมอง ไม่ต้องห่วงหรอกบังเกอร์แห่งนี้แข็งแรงมาก แม้แต่ระเบิดนิวเคลียร์ก็ทำอะไรเราไม่ได้พงทวีรีบบอกกล่าวเพราะกลัวนันเป็นห่วง แต่นันคล้ายไม่ได้ฟังเธอเดินเลยเขาไปยืนจ้องมองจอภาพที่กำลังแสดงภาพของเทพอสูรร่างยักษ์ นี่เราอยู่ใกล้นายมากเพียงใดนันเอ่ยถามไป ก็ประมาณห้าสิบกิโลเมตรเห็นจะได้คุณถามทำไมเหรอ พงทวีเอ่ยบอกท่าทางเริ่มงุนงงและเป็นกังวล ไม่พอต้องพาเขากลับไปทันพลันเปรยขึ้นบ้าง ทั้งสองสาวคล้ายรับทราบข่าวสารบางอย่าง ไม่ทันมันรับรู้แล้วนันเปรยขึ้น ในจอภาพเหมือนฮอนเฮลกำลังจ้องมองมา คล้ายกับจะรู้ว่าพวกเธออยู่ที่ไหน เห็นมันโก่งคอขึ้นแล้วพ่นลำเพลิงร้อนแรงพุ่งตรงมา พวกในศูนย์บัญชาการพากันตกใจหาที่หลบกันชุลมุน พงทวีรีบเข้ามาเอาตัวขวางนั้นไว้ แต่ลำพลังนั้นไม่อาจผ่านสนามเวทของชินกรออกมาได้ ยังดีที่โดรนสื่อการอยู่นอกสนามเวทจึงยังไม่ถูกทำลาย เมื่อลำพลังหายไปก็กลับไปแสดงภาพเหมือนเดิม ฮอนเฮลดูหงุดหงิดงุ่นง่านมากมันยิ่งอาละวาดหนัก ไม่นานก็เริ่มปรากฏกลุ่มเทพขึ้นที่กลางอากาศ พวกเขาคือเหล่าเทพผู้พิทักษ์กาดแองเจิล โดยมีเจฟหรือเทพเจฟีเอลเป็นหัวหน้า ทั้งหมดเริ่มปะทะต่อสู้กันอย่างดุเดือด ภาพของเอลดาพลันปรากฏขึ้นที่จอภาพใหญ่ พาเขาออกมา เจฟกับพวกจะช่วยถ่วงเวลาไว้ให้เร็วเข้า เอลดาคล้ายจะพูดกับพวกของนันพงทวีหันไปมองทันทีเมื่อได้ยินเสียง ได้ขนันรับคำแล้วเงยหน้ามามองพงทวี คุณต้องไปกับพวกเรา นันกล่าว ไปไหนหรือทำไม พงทวีเอ่ยถาม รัฐเตรียมหอให้แล้วรีบไปกันช้าจะไม่ทัน เราต้องรีบกลับคฤหาสน์ของท่านเอลดาโดยด่วน ท่านเป็นคนตอบนันก็ไม่รอช้าจับมือของพงทวีแล้วรีบดึงตัวพาเขาไป ฮอบินออกมาจากฐานใต้ดินได้พักใหญ่ ทั้งบ่ายโฉมหน้าออกห่างจากมหานครนายอ ตรงไปสู่เมืองแครอยที่ตั้งคฤหาสน์ของท่านเอลดา ในฮอนอกจากคนขับสองคนก็มีนัน พงทวี รัฐและทัน ทั้งหมดล้วนอยู่ในสองสภาพคืองุนงงกับเป็นกังวล นี่มันเรื่องอะไรกันบอกผมได้ไหม พงทวีคล้ายทนต่อไปไม่ได้ทันค่อยหันมองหน้านัน คุณคือร่างยานสถิตของเทพวีพาเซล นั่นบอกความจริงทำเอาพงทวีกับรัฐถึงกับนิ่งอึ้ง ผมคือคนที่อสูรร่างยักษ์นั้นร้องเรียกหรือ พงทวีเริ่มสานต่อเรื่องราวทั้งหมดได้ มันคือจอมเทพอสูรฮอนเฮลมันไม่ได้ร้องเรียกแต่ต้องการตัวคุณ เราจึงต้องรีบพาคุณไปให้ไกลที่สุดที่คฤหาสน์ของท่านเอลดาคุณจะปลอดภัย ท่านเอ่ยตอบต่อพอดีมีแรงกระแทกรุนแรง จนฮอทั้งลำโคลงเคลงเสียการทรงตัวทั้งที่ยังอยู่ในระบบอำพรางตน นันรีบหันไปมองผ่านช่องหน้าต่างรัฐมองตามแล้วต้องกรีดร้องเสียงดัง ข้างนอกมีอสูรสี่ปีกหน้าตาน่ากลัวกำลังบินตามฮอมา นั่นพวกอสูรแร้งโลหิตบลาโค พวกมันตามมาเร็วมากเราคงกลับไปไม่ทันทันกล่าว นันจึงรีบหยิบปากกามายินออกมาเขียนบางอย่างในอากาศ ซ่อนเร้นนันประกาศตัวอักขระแสงกระจายตัววูบ ฮอทั้งลำเลื่อนเข้าสู่ระดับมิติที่ละเอียดขึ้นจนพวกอสูรตรวจหาไม่พบฮอจึงทิ้งห่างออกมาทว่าข้างหน้ากลับเป็นสัตว์อสูรตัวมหึมาขวางกั้นไว้ นักบินจึงต้องตีวงเลี้ยวกระทันหันจนฮอเริ่มเสียหลักเครื่องยนต์เกิดการระเบิด แม้จะยังไม่ออกจากการซ่อนเร้นจากอำนาจของปากกามายิน แต่ควันที่พวยพุ่งออกไปก็บอกให้พวกอสูรบลาโคแห่ตามกันมา เราจะนำฮอลงฉุกเฉินที่ป่าด้านล่างหาที่ยึดไว้ให้แน่นเสียงนักบินร้องบอกฮอพุ่งลงไปค่อนข้างเร็วนักบินก็พยายามดึงไว้สุดความสามารถทันหันไปพยักหน้ากับนัน พวกคุณเข้ามาในนี้เร็วนันตะโกนบอกกับนักบินทั้งสองก็รีบเข้ามาในห้องโดยสาร จับมือกันไว้นั่นเอ่ยบอกแล้วเขียนบางอย่างในอากาศ ไปนันประกาศ ร่างทั้งหมดสว่างพราวแล้วสลายหายวับไปฮอก็พุ่งเข้ากระแทกกับผาหินจนระเบิดสว่าง พวกอสูรที่ตามมาก็พากันบินวนหา ขณะที่พวกนั้นลงมาปรากฏที่ริมลำธารห่างออกมาหลายกิโล รัฐรีบหยิบมือถือออกมาจะทำการเชื่อมต่อกับดาวเทียมเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ทันรีบแย่งมาแล้วปิดมันก่อนจะคืนให้ ปิดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างเร็วเข้าท่านเอ่ยบอก มีเงาของอสูรร่างยักษ์บินผ่านไปที่ด้านบน ท่านรีบเปิดดูจากคัมภีร์วิสัชนีก่อนจะชี้มือไป มีถ้ำใหญ่อยู่ด้านนั้นรีบไปกันท่านเอ่ยบอก แล้วทั้งหมดก็รีบตรงไปยังทิศที่ท่านชี้ ไม่ช้าก็มาถึงปากทางเข้าถ้ำจึงรีบเข้าไปหลบภายใน อินสอนรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเธอยังดูงงๆฮันนี่รีบเข้าไปหาแล้วเทน้ำจากเหยือกใส่แก้วส่งให้ดื่ม พอได้น้ำเข้าไปอินสอนค่อยรู้สึกสดชื่นขึ้นเธอส่งแก้วคืนพร้อมรอยยิ้ม ทำถึงไหนกันแล้วอินวูบไปนะมาทำต่อกันเถอะ แล้วพี่รินไปไหนไปเข้าห้องน้ำหรืออินสอนเอ่ยถามยืดยาวจนฮันนี่ไม่รู้จะตอบคำถามไหนก่อน มีพวกอสูรบุกมาพี่รินกับพี่ทียอออกไปต้านไว้นะฮันนี่ตัดสินใจตอบตามตรง อินสอนนิ่งงันไปทันทีเธอคล้ายรับรู้จากข่ายยานที่แผ่ไปจึงรีบลุกขึ้นหันมาแบมือขอยืมมุกมณีจันทราอีกทีนะเจฮันนี่อินสอนกล่าว ฮันนี่มีอาการลังเลแต่ก็หยิบตลับมายื่นส่งให้ จะไหวหรือน้องอินเสียพลังในการกลั่นผงฟื้นฟูจนวูบไป เจ๊เกรงว่าธาตุร่างจะรับพลังของมณีจันทราไม่ไหวนะฮันนี่เอ่ยบอก ไม่ลองก็ไม่รู้อย่างมากก็แค่เดี้ยงอินสอนกล่าวแล้วหยิบมุกใส่ปาก มันสลายตัวเป็นพลังเย็นแผ่ซ่านไปทั่วกายทันที อินสอนต้องทรุดลงไปนั่งที่เตียงอย่างสุดยั้งฮันนี่รีบเข้าไปช่วยประคอง แต่สักพักแววตาของอินสอนก็เริ่มเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมจริงจัง ตอนนี้พวกอสูรบุกไปทุกสำนักของพันธมิตรเรา ขืนปล่อยไว้นานพวกเราจะเพลี่ยงพล้ำ อินต้องเข้าไปปิดรอยแยกมิติให้ได้ ไม่เช่นนั้นพวกมันจะออกมาไม่รู้จักจบสิ้นอินสอนเอ่ยบอก เธอลุกขึ้นเดินออกไปฮันนี่ก็รีบตาม พอออกมานอกร้านก็เจอชัยวุฒิยืนรออยู่ทั้งสองจึงต้องชะงักค้างเพราะคาดไม่ถึง เธอจะทำอะไรชัยวุฒิเอ่ยถาม อินก้าวลงไปประจันหน้าอย่างไม่กลัวเกรง อินจะไม่เชื่อถือคุณปู่ชัยวุฒิหรือองค์มหาเทพท่านอีก ท่านหลอกให้อินใช้พลังกลั่นผงฟื้นฟูเพื่อจะใช้กายปฏิภาคไม่ได้ อินสอนกล่าวแล้วเดินตรงไปแต่ชัยวุฒิยังยืนขวางไว้ อินจะไม่ยอมเป็นคนร้ายแต่ก็จะไม่ยอมให้คนร้ายทำลายผู้คน ถ้าจะหยุดอินก็รีบทำซะไม่งั้นก็หลีกไปอินสอนกล่าว ร่างปฏิภาคของเธอปรากฏขึ้นพร้อมไอพลังที่พลิ้วสะบัดอย่างรุนแรง ฉันจะไม่หยุดเธอแต่ก็จะไม่ช่วยเธอ การตัดสินใจเป็นของเธอแค่หวังว่าจะไม่มีการกระทำผิดกฎซ้ำสอง ชัยวุฒิกล่าวแล้วสลายร่างจากไปอินสอนคืนกลับร่างปกติเธอค่อยหันมา มีรอยแยกมิติอยู่ในตลาดอินสอนเอ่ยแล้วรีบเดินไป เจ๊ไปด้วยฮันนี่กล่าวพร้อมกระโดดไปจับมืออินสอน พอดีกับร่างอินสอนสลายพุ่งว่าไป ตลอดทางมายังเห็นร่องรอยการต่อสู้ เห็นร่างคนตายอยู่ตามท้องถนนและเสียงอึกทึกที่ถนนอีกด้าน คล้ายการต่อสู้ยังรุนแรงไม่สิ้นสุดอินสอนยืนอยู่หน้ารอยแยกมิติ มันมีประกายสายฟ้าและปลาบปลาบออกมาตลอดเวลา พร้อมเสียงปริแตกของอากาศอินสอนพาฮันนี่พุ่งวาบเข้าไปทันที พอเข้ามาถึงภายในมันเป็นลานโล่งกว้าง และเห็นทิวเขาที่ขอบฟ้าแสงค่อนข้างน้อย บนฟ้ามีแต่มวลเมฆสีเขียวขุ่นที่พลิกม้วนตัวอยู่ตลอดเวลา ทั้งสองเห็นอสูรนักพรตกลุ่มหนึ่งนั่งประจำตำแหน่งอยู่ในวงเวทที่มีรอยแตกโดยรอบห้าแห่ง จบตอนสยบจอมเทพอสูรสอง